เมื่อคุณเป็นนักแสดงที่อินกับบทบาทมากเกินไป ความกดดันที่เป็นนักแสดงการันตีรางวัลมากมาย อาการก็คงจะเหมือนในเรื่องนี้ Be My Princess มาเป็นเจ้าหญิงของข้าเถอะ เรื่องราวสุดน่ารักน่าเอ็นดู ระหว่างคู่พระนางพล็อตเรื่องสุดน่ารักที่ยกเอาความจำเสื่อมมาใช้คู่กับพระเอกที่เป็นนักแสดงอินกับบทบาทมากจนเกินไป จนคิดว่าเขานั้นคือตัวละครจริงๆของซีรีส์ที่คิดว่าเขาเป็นองครักษ์ของเจ้าหญิงที่คอยปกป้องดูแลเธอ ไม่รู้ไปความจำเสื่อมอีท่าไหน ถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ สวีเจิ้งชีรับบทเป็นมู่ถงโจ นักแสดงหนุ่มมากความสามารถที่กำลังรุ่งเรืองการันตีการคว้ารางวัลมาอย่างมากมาย ด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากๆ จึงอินกับบทมากจนเกินไป ไม่สามารถถอนตัวและคิดเป็นตุเป็นตาว่าตัวเองนั้นคือองครักษ์ของเจ้าหญิง ซึ่งเขาเป็นนักแสดงที่มีความสามารถสูง เป็นแนวรักโรแมนติกคอมเมดี้ที่มีพระเอกของเรานั้นคอยช่วยเหลือนางเอก ซึ่งก็เป็นนักแสดงอีกคนหนึ่งที่เป็นล่ามอิสระแต่รักในการแสดงโจเจียฉงรับบทเป็นหมิงเว่ยด้วยความบังเอิญที่เธอนั้นได้รับเลือกให้แสดงคู่กับพระเอก แต่จนแล้วจนรอดโดยความสามารถของเธอยังไม่ถึงขั้น จึงถูกดุด่าว่ากล่าวว่าเธอนั้นไม่มีความสามารถทำให้นางเอกของเราท้อใจอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งเธอยังใหม่กับการเข้าวงการ และเธอยังยกให้พระเอกของเราเป็นอาจารย์ของเธออีกด้วย คอยเรียนรู้การแสดงจากพระเอกอยู่เสมอ มีพระเอกเป็นไอดอล แน่นอนว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้สนิทกันนัก แต่ด้วยการแสดงทำให้ทั้งสองคนมารู้จักกัน ใกล้ชิดกัน เพราะพระเอกนั้นก็มีข้อเสียในการที่อินกับบทจนมากเกินไป เพราะหลังจากที่พระเอกนั้นประสบอุบัติเหตุก็คิดว่าตัวเองนั้นเป็นองครักษ์ของนางเอก และยกให้นางเอกนั้นเป็นเจ้าหญิงซะงั้น แล้วนางเอกเองก็เป็นติ่งของพระเอกอีกด้วยทำให้ทั้งสองคนต้องใกล้ชิดกันเข้าไปใหญ่ เพราะนอกเหนือจากการแสดงแล้ว นางเอกจะต้องมาดูแลพระเอกด้วยทำให้ทั้งสองคนเริ่มใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยคู่พระนางเรื่องนี้เองก็มีผลงานการแสดงมาแล้วอย่างมากมาย เป็นทั้งตัวหลักและตัวประกอบบทสมทบก็เคยเล่นมาแล้วทั้งสิ้น เรื่องราวก็จะดำเนินความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้พล็อตเรื่องเบาสบาย ความรักอันแสนหวานของคู่พระนาง ถ้าเป็นเรามีดาราที่ตัวเองชอบอยู่ และเขาความจำเสื่อม และคิดว่าเราเป็นเจ้าหญิงของเขา หรือบุคคลสำคัญของเขา คุณจะรู้สึกยังไง และคุณจะต้องดูแลเขาจนกว่าเขาจะหายดี ความสัมพันธ์ที่ต้องดูแลคนที่ตัวเองชอบมากๆ ถ้าจะไม่หวั่นไหวก็คงแปลก และนางเอกเองก็ยังมีเรื่องราวที่ต้องสู้ชีวิตในการตามหาความฝันของตัวเอง เพื่อก้าวไปสู่การเป็นนักแสดงมืออาชีพ แต่ก็ยังติดปัญหาที่ตัวเองนั้นยังไม่มีประสบการณ์มากพอ ส่วนคนที่ตัวเองปลื้มก็ความจำเสื่อมไปซะอย่างนั้น อยากจะกราบเขาเป็นอาจารย์ ช่วยสอนการแสดงให้ แล้วในใจพระเอกเองก็เริ่มชอบนางเอกขึ้นมา ส่วนนางเอกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะชอบพระเอกอยู่แล้ว ใช่ว่าพระเอกเนี่ยจะไม่มีข้อเสีย เขาก็มีอยู่เหมือนกัน โดยการที่เขาเป็นนักแสดงดังมากๆ และเป็นนักแสดงคุณภาพที่อินกับบทจนมากเกินไป บางครั้งก็ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่อยู่ ความวุ่นวายยังไม่จบแค่นั้น แต่เรื่องราวที่เหลือก็ต้องให้ทุกคนไปติดตามดูซีรีส์เรื่องนี้กันเอาเอง ก่อนจากกันไป ขอถามทุกคนหน่อยครับว่า ถ้าคุณได้มีโอกาสเป็นแฟนกับคนที่ชอบ และเขาก็รักคุณมากๆ แต่เขานั้นความจำเสื่อม ถ้าสมมุติว่าถ้าเขากลับมาหายดีแล้ว เขาก็จะจากคุณไป คุณจะยอมเป็นแฟนกับเขาชั่วคราวหรือไม่ หรือว่าจะปฏิเสธเขาไป เพราะรู้อยู่แล้วว่าอนาคตภายภาคหน้านั้นจะจบยังไง แต่ไม่ต้องห่วงครับว่าเรื่องนี้จบ happy ending แน่นอน เพราะเป็นสไตล์รักโรแมนติกอบอุ่น ระหว่างคู่พระนาง ไม่ต้องกลัวว่าจะมีซีนเรียกน้ำตาเยอะจนเกินไป ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง แจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ